ล่ากำลังไล่ ลาวิน เลวิน เลวินมาซ้ำแล้วครับแล้วให้ไม้เดียวเลยครับโอ้โห ล่วงไปเลยแล้วให้อีกไม้หรือเปล่า แล้ว เลือกที่จะชุบเพื่อนก่อนนะครับเอสโฮล่า
โอ้
แล้วโอ้
ชุบไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับชุบไม่แล้วไปหมดเลยโอ้เลวินเลิฟยูนี่เอาจัดจัดนะครับสามศพสี่ศพตรงนี้ เขาเอาหมดเลยครับผมไม้เดียวไม้เดียวป๊อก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 
SIXTYSIX เริ่มทำศพแล้วค่ะ
เฮ้ยชนเลยชนเลย เพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
เอาเจ๊หน่อย
ตาย
เอาเจ๊หน่อย เอาเจ๊หน่อย
ตายตาย
มาแล้ว
ตายตายตาย
ลงปืนอยู่ลงปืนอยู่ปืนเลยเฮ้ยอุ้มศพมันอุ้มศพไอ้เจ๊ เกี่ยวศพ
ขึ้นมาขึ้นมา
ถือถือ
ตาย
ไปเล่นไปโซ่เล่นหลังหลังบ้านเหมือนเดิมหลังบ้านเหมือนเดิมขวาตัวนึงนะขวาตัวนึง
เฮ้ยเอา
ปืนมาไม้มาหน่อย
เอาศพมา
ตายตายอีกไอ้เหี้ย ตายตายหมดเลย
เล่นด้วยกัน
ตายตายอีก
มันกลับมาบ้านนะ
ตายตายตาย ตายตายอีกไหมตายอีก ตายตายสอง
เฮ้ย
ไม่ใช่ ตาย โตตาย
พี่วอกพี่วอก เฮ้ยไอ้โลไอ้โลเอาศพบ้านมันหน่อยโล
ตาย
แล้ว
ไม่ตอนนี้มึงฆ่ามันตายเยอะ
ตาย
อิ่มหน่อยฟังอิ่มหน่อย
เลวินปล่อยเลวินไป
โอเคโอเค ตายตายอีก
เฮ้ยใครถือมีดมาแย่งศพกูให้หน่อยได้ไหม
เอาศพเอ้ยวางวางวางเลยวางเลยวางเลยตรงนั้น เฮ้ยมีกองศพนะมีกองศพนะตาย
เฮ้ยฝากต่อหน่อยฮาน
ตาย
ไอ้โลโลกู้ศพหน่อยโล บ้านมัน
ตายตาย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ย ตายตายอีก
กระโดดกระโดดกระโดด
ตาย
เฮ้ยเพื่อนโดนโดนปืน
ตาย ตาย ตาย
ใจ
ฮัลโหลใจเย็น
ไม่โลเรายืนรอนิ่งๆเนาะ
ที่เหลือไปข้างหน้าเลย
ตาย
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
ตาย
ปล่อยปล่อยผมพี่พี่พี่อยากไปเล่นพี่อยากไปเล่นไม่พี่อยากไปเล่นผม
พี่สามพี่สามผมเล่นกับพี่เองพี่สามพี่สาม
วนกลับมากลับบ้านเราวน
ปล่อยไหมให้
เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะวนกลับมาเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวา
กูกูถือปืนยาวเลยกูถือปืนยาวเลย
ไปไปไปเล่นเล่นกับมีดเล่นกับมีดไป
เอาศพมากลับบ้านเราเอาศพมากลับบ้านเรา
ตาย
เฮ้ยเอาเอาเอาศพมากลับนะเอาศพกลับ
ตาย
กลับมา
ใจเย็นเย็น
ไปกระจอก
ขึ้นทางขวาได้ไหม
ตาย
มันเบิร์ดไม่ได้ต้องกลับไป
ปืนปืนตายปืนตาย
พี่เธอมา
ศพบ้านเราเพื่อน
ไอ้มันล้วงมันล้วงพี่สามนะมันล้วงพี่สามสองตัวนะ
ตายนะตายนะตาย
กูเห็นกูเห็นไอ้เบตายป่ะเบ
เฮ้ยอย่าติดเบิร์ดอย่าติดเบิร์ดอย่าติดเบิร์ดเราติดเบิร์ดเยอะเราติดเบิร์ด
ตาย
กูเบนะกูจูเบ
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้กองศพ
กูจูเบกูจูเบ
ล็อกตัวมันเยอะนะ
ฟังหน่อยเอาเอาศพมันตรงกลางตรงคอนเทนเนอร์ออกหน่อยสองศพอ่ะมันมีสองศพช่วยเอาศพหน่อยโอ๊ยตายนะตายตรงคอนเทนเนอร์
ตายตายตาย
ขอไม้หน่อย
ตาย
ขอไม้ตรงกลางหน่อยสวย
ได้ได้ต่อย
พี่รอต่อยพี่รอต่อยให้อยู่ไหนวะ
ตาย
ปล่อยเพื่อนปล่อยปล่อยปล่อยตายนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราจะลุกขึ้นไป
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
ตาย
เฮ้ยเอาเอาศพเฮ้ยเอาศพตรงคอนเทนเนอร์มากะให้กูหน่อยได้ป่ะเอาศพคอนเทนเนอร์
ยิงให้เพื่อน
ตายตาย
ไม่มีมันไม่มี
เดือดดีกู
เฮ้ยตัวนี้เกิดตัวนี้
ตาย
เกิด
พี่อยาก
เกิดนะเกิดนะเกิดนะ
เฮ้ยย้ายมาเล่นมาเล่นไหม
ล้อมเฮ้ยเอาปืน
เวฟเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วย
พี่สามหลังพี่สามพี่สามหลัง
โดนยิงนะ
ตายตายสอง
หลังเข้าเจอ
ตาย
เอาตบเจ็ดเจ็ดถือตบเจ็ดทำศพนะ
ตายตายกูตาย
เฮ้ยเราดัวกันเยอะตรงกลางอะเราตายเยอะ
ตาย
อย่าชนอยู่กับที่
เฮ้ยไม้หน่อยปืน
ตาย
ไม้ซ้ำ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 
ตาย
โอ้ตายแล้ว
เว้ยสัตว์
เฮ้ย
ฟังของ
โดนเยอะ
ตัวตายตัวตาย
ไอ้จุดไอ้จุดโดนเยอะ
เฮ้ยมึง
ปืนซ้ายบ้านเราซ้ายบ้านเรา
หลังหลัง
ปืนซ้ายบ้านเราปืนบ้านเราปืนบ้านซ้ายบ้านเรา
เฮ้ยอย่าอย่ากระจาย
ไม่แล้ว
ปืนบ้านเราปืนบ้านเรา
อย่ากระจายเพื่อนกลับมาตรงกลางไว้กลับมาตรงกลาง
ตาย พี่เจเอาต่อไปพี่เจ
ไม้กลับมาเล่นบ้านเราไม้กลับมาเล่นบ้าน
ปืนบ้านเราปืนบ้านเรา ปืนบ้านเราสองบอก
เฮ้ยมันเจ็บ
ปืนกลับมาเล่นบ้านเราปืนปล่อยปล่อยปล่อย กลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรา
ไปไปเลยพี่ต่อยเองเดี๋ยวพี่ต่อยเอง
ผมมาผมมาพี่สาม
ตาย
ตายตาย
เฮ้ยมาเอาพี่สามไปนะ
โดนตกมาทางขวาตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนไปไป วิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาว
นอนตายพี่หลอย ตาย
ๆคือมันถอยถอย
ตาย
ไม่อะไรทั้งนั้น เลวิน
โอ้โหตัวล้ำมาก
เรียบ มองไม่ออกเลยครับว่าใครตีใครตอนนี้ตัวอย่างลำ แล้วเรียบร้อยครับผ่านโอ้โหจังหวะสะดุดปืนพอดี เดี๋ยวชุบอยู่หรือเปล่าการเอ็กน่าจะชุบอยู่แล้วฮะแล้วลำพอดี ไล่มา ลาวินเลิฟยูตรงนี้ก็คีย์สำคัญเหมือนกันนี่แหละครับมวยคู่เอกระหว่างหัวมิ้นกับหัวเขียวนี่แหละครับมวยคู่เอกจริงๆเดี๋ยวจะวัดกันได้ไหมโอ้โหยังห่างไกลกันอยู่ เดี๋ยวจะกลับไปช่วยเพื่อนไหม ไม่แล้วฮะเริ่มผัดกันเล่นแล้ว เดี๋ยวเอ็กเจนได้อีโมมาอีกคนนึงแล้ว
ไม่ได้อ่ะ โอ้โหแล้วตรงนี้เลวินเก็บสมวิกก็ได้อ่ะ
โอ้แลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ แลกกันมันๆไปเลยฮะ และเรียบร้อยครับขี้ข้างไปเลยฮะ ไม่ทันครับผมไม่ทันนะแล้วเหมือนจะดักไว้เลยครับแล้วเรียบร้อยครับ ซิกซิกโอ้ย
กับแชมป์และรองแชมป์นะคะ
แชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผม ยี่สิบ ยี่สิบ Hyper Town ได้แก่ ได้แก่ใครครับผมคุณพี่
ซิกตี้
ซิกตี้ซิกครับผมโอ้ยนี่ได้ครับผมโอ้เก่งมากโอ้โหสุดเลยครับผมสมแชมป์นะครับคู่นี้
ค่ะ
สมแชมป์สมแชมป์ผมพูดเลยแล้วว่าสมแชมป์นะฮะ